ยาวไปยาวไป
บายบาย อย่าเพิ่งไปเราจะคุยกันคนเดียวอย่างเงี้ยเนี่ยนะ เราพาขึ้นไปที่ห้องเราไหม อ๋อเหรอ
อ่ะแต่ว่าไม่ได้เพราะว่าลิฟต์มันไม่มีสัญญาณก็คือ
เขาบอกอุ่งบิน อ่า ใช้ อ๋อ ต้องใช้ไฟไวไฟ
อุ่งไม่ได้บินเมื่อกี้มันขึ้นแบตเตอรี่ต่ำ
อุ่งบินไม่ได้
ปุ่งอะไรนะ
อุ่งหนักเกินบินไม่ได้
อุ๋งอุ๋งลอยน้ำได้อย่างเดียว
อุ่งลอยน้ำไม่ได้
แล้วอีนี่ก็ว่ายน้ำไม่เป็นด้วยนะ
เราเล่น อุ่ง อุ่งเป็นอุ่งไง อุ่งก็แบบบินไม่ได้อยู่แล้วปะเออ
อุ่งมีครีบอุ่งบินได้
อ๋อ
เปล่าอุ๋งมีพุงลอยได้
ทำไมมีชื่อซูเน ซูในอุ่งคือใครอะคะ
อ๋อ มันมาจากที่ออมขี้อวดไง ตอนนั้นอวดสายเบสอวดอวดเรียน
อ่า
อ๋อ
ญี่ปุ่นอะไรอย่างงี้
อ่
แล้วซู
เขาเลยเป็นซูเนอุ
า
ซูเนซูเนซู
ง
ซูเนอุ่ง
เนนี่มันคือ
ซู
ซูเน
เขา
เนโอะ
โอะ
อ๋อซูเนโอะ
ในโดเรมอนที่มันขี้อวด
เอ้ย
ตัวอ้วนๆอะนะ
นั่นมันใจแอน
ก็ผมแหลมแหลม
มีลิงค่ะนี่เล่นมุกเลย
ตัวคือนี่ดูโดเรมอนแต่ก็ไม่ไม่รู้ว่าซูเนโอะเป็นคนขี้อวด เออเหมือนกัน
จริงเหรอไม่รู้มาเขาเรียกงี้มา
อะไรอะไรเมืองทองจะชนะบุรีรัมย์อะไร
เฮ้ยโทษทีเราเชียร์บุรีรัมย์ว่ะ
เออ
ไม่เราเชียร์เมืองทอง
เราเป็นเราเชียร์ทั้งสองทีม
อ่า
เราต้องเป็นนางเอกหน่อยสิ
เพิ่งเคยรับเหรียญเป็นครั้งแรกนะเนี่ย
ที่มันจะอยู่ห้านาทีปะ
กดตรงไหนเนี่ย
เมืองทองดีโอมี
กดของขวัญปะ
กดรับตรงนี้ก่อนพี่แก้วรับตรงนี้ได้อย่างเดียวต่อไปต้องดูสิบนาทีถึงจะได้
ตอนนี้ป้าแก้วกำลังเรียนรู้การเล่นมูฟนะคะ
อ๋อ
เอ็ม วี วูมันพัฒนามากเลยอ่ะ
เนาะ
มีคนถามพี่แก้วว่าอยากดูคลิปของ ควีนการ์ดไหม
คลิปที่แบบเต้น เค เอฟ ซี อย่างนี้เหรอคะ
อ๋ออยากดู
อ่า
ขอ production แบบใหญ่ๆ
แบบร้อยล้านนะคะ ไม่งั้นป้าแก้วเสียใจ
เอาแบบถ่ายที่เออสุวรรณภูมิ
ขายตัวนะผม
ขอคนประกอบฉากสักประมาณหนึ่งหมื่นห้าพันคน
มากกว่า เอ็ม วีเราอีกนะ
เดี๋ยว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 
มากกว่าเอ็ม วี เลย
มากกว่า เอ็ม วี ของเราอีกนะ
ของเรานี่กำหนดวันถ่าย เอ็ม วี แล้ว แต่ว่ายังไม่บอกนะแต่ว่ากำหนดแล้ว
เอ้ยเขาเขา อ๋อเขากำหนดแล้ว
เขากำหนดแล้ว
จะมีวันที่แบบเราถ่ายกัน แล้วก็มีวันที่เราไปถ่ายกับทุกคนด้วยเออ
โอ้ย
โคตร spoil อ่ะ ก็อยากอยากอยาก
แล้วตอนนี้เขาเขาหมด
ยังไม่ยังไม่หมดยังไม่หมดอยากจะบอกว่าให้รีบส่งมานะคะ มีโอกาสแน่ๆ
ใช่ เขาอาจจะต้องการคนสักร้อยล้านคนอะไรอย่างเงี้ยเอาไม่ใช่
ใช่ถ้าร้อยล้านคนนี่ก็เอาทุกคนที่ cover เลยเนี่ย
คน ที่คนในประเทศไทย
ทุกคนยังไม่ถึง แต่อยากให้มาทุกคน
เอาอยากโอ้ตายแล้วเอาจ้าจ้าจ้า
เออเอาใจ แต่เหมือนเราก็ได้ดูคลิปที่คน cover กันเนาะหลาย ๆ คนก็เป็นเด็กน่ารักน่ารักแบบว่า
เนาะ อืม
อยากจะมาออรุ่นสองอะไรแบบนี้
ใช่
อืม
น่ารักมากคือแบบแต่ละคน
น่ารักดี
มีออร่าอะไรบางอย่างนะวิ่ง
ออร่าที่แบบพอทาน้องมาแล้วเราดับเลย ไม่ต้องมา
น้องมาแล้วเราแฟดออกเลยพอดี
เนยบอกไม่ต้องมา
เขาถามว่าออนเมนใคร
ในใน
โซชิ
อ๋อโกเจนชอบยูริกับทิฟค่ะ
นะ
อืมชอบซูด้วยที่จริงชอบทุกคนแต่แบบ main คนแรกในวงคือยูริ
อืม
ใช่ เศร้าอ่ะ
เศร้าไหมเออเศร้า
เอ อ
คือเหมือนจริง
ขนาดฉันไม่ใช่แฟนคลับอะยังแบบเห็นแล้วใจ
ใช่
คือตอนแรก
สั่น
คือเหมือน
ตอนแรกตอนแรกเก้าอ่ะเหลือเจ็ดออกเหลือแปดอ่ะเราก็ยังแบบยังพออุ่นใจ
อ่ะอ่ะเก้าเหลือแปด อ่าอ่า เออ
แล้วเหลือห้ามันแบบ
มันน้อยเกินอ่ะ
มันเยอะอ๋อมันออกเยอะ
มัน มัน
เออ
แต่เอาเหอะมันแบบ
แต่เหมือนเขาคงไม่ค่อยทำอะไรเป็นวงก็น่าจะเป็น
ใช่ใช่เหมือนตอนนี้เขาก็โฟกัสงานเดี่ยว
ใช่ไม่แต่เขาเข้าใจนะคือเข้าใจว่าวันหนึ่งมันต้องมี
ในแบบ
เออวันหนึ่งมันต้อง
เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอะไร
ด้วยความที่อายุมากขึ้นจะให้มาเต้นแบบ
ใช่คือ
รุนแรงรุนแรง
จริง
เดี๋ยวเดี๋ยว
อายุมากขึ้น
อายุมาก
พูดพูดถึงแก้วบินคือ
คือเหมือนแบบยิ่งอายุมากขึ้นอย่างเงี้ยทำไมเต้นโอโกเอะอะไรอย่างเงี้ยมันก็
อ่า พี่แก้วสะดุ้งเหรอเมื่อกี้มันก็ไม่ได้แล้ว
เออ ข้อเข่าด้านกรอบแกรบกรอบแกรบ
ยิ่งแช่เลยนะกระดูกแกร็บเนี่ย
แต่จริงเหมือนว่าวงโซชิเหมือนเราแบบเหมือนทุกคนอะเด็กด้วย
ผูกพัน
ผูกพันผูกพัน
ผูกพันมาตั้งแต่เด็กๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
โหยนานมาก นานมากคือจำได้แก่เพลง Into
The World The New World อ่ะ
ตอนปหก ตอนปหก
อืม
ปหก ตอนปหกใช
เหมือนโตมากับ่ มากับโซชีอะไรกันนี้
มาด้วยกัน
ใช่
จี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 เบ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 
เออ นี่แต่เราชอบจีนี่ไง
อ่า
ชอบจีนี่ มากกว่าชอบแบบเวอร์ชันรีมิกอะ
อ่าอ่าอ่า
ที่ชอบที่มันร้องอ่ะ
อ่า
เดี๋ยวอยากมีส่วนร่วมแต่จำชื่อไม่ได้จืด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 
อ่ะ
Kissing You
Kissing you อ่าที่มันมีอมยิ้มทำอย่างนี้
อ่า อ่า
Loving you baby
สักพักไลฟ์เราจะบินแล้ว
โอ้ย โชว์ความติ่งเกาหลี
ไปเกาหลี
เดี๋ยวโดน
เออ
ห้องมืด
เออใช่มีคำถามหนึ่งมาเห็นผ่านๆในทวิต
ค่ะ
เขาบอกว่าพวกเราอ่ะแบบดูไม่ได้จริงจังอะไรกับวงขนาดนั้น
โอ้ บอแมนเดอร์บอแมนเดอร์
เออ
ถ้าไม่จริงจังจะแว้นไม่ทุกวันไหมเนี่ย
อ่า
ไม่ใช่เขาคือเอาจริงคือ unit คือเราเป็นคนตั้งเองค่ายไม่ได้ตั้งนะคะขออธิบายก่อน
คือเหมือนตั้งกันตลกตลก
ใช่แบบตลกตลกอะไรอย่างเงี้ยเอาฮาฮาไปเลยอย่างงี้เออ
เออ เออ หมายถึงอันนี้หมายถึง unit พวกเราหรือว่าชื่อกลุ่มไลน์
หมายถึงอะไรอ่ะ
ทุกฮะทุกอย่างอะ
ไม่ไม่หมายถึงชาลาลายใช่ไหม
อ๋อหมายถึงชลาลาย
unit หรือว่าจะเป็นแบบฮาราจูกุที่เขาแบบเปรียบเทียบอะไรอย่างงี้
อ่า
เราเห็นนะเห็นนะเห็นนะ
เห็นหมดอ่ะ
เห็นหมดอะ
เอาเหรอเขาเปรียบเทียบด้วยเหรอ
คอมเมนต์เลย
ใช่ เขา
แบบที่หรอ
แบบ
ฟังฟังอ่ะฟัง
ฟังก็ฟังเอาโทรศัพท์เคว้งทิ้งก่อนได้ปะ
ดูดูหน้าคุณมิลินด้วยบอกไม่จริงจังอะ
ไม่จริงจัง
ดูหัว
ดูหัวแล้วไม่จริงจัง
ดูด้วยค่ะ
ฟูอุดฟูอุดทุกวันเลยอะ
ไม่คือ
ไม่มันอาจจะด้วยลุคที่มันดูไม่ได้แบบคาวาอี้
อ่าดูแบบ
แบบ ญี่ปุ่นขนาดนั้นทุกคนเลยอาจคิดว่า
ไม่เข้ากับสไตล์วงอะไรอย่างงี้มั้ง
อ่
หรือว่า
แต่พวกเราก็
าแต่เขา
แบบว่ามองว่า
จริงจัง
ก็เลือกหนูเข้ามาแล้ว
เราแบบไม่ได้ตามใช่เหมือนเราก็ไม่ได้ตามรุ่นพี่
จริงใจไม่จริงโจ้
เอ เค บี มาก่อนใช่ไหมแต่ว่า
แก้ข่าวแก้ข่าวหน่อย
จะบอกว่าไม่จริงจังมันก็ไม่ได้เนาะ
ใช
ใช่
อยู่กันมาข่นาดนี้
อยู่กันมาขนาดนี้ ไม่จริงจังก็ไม่ได้นะคะด้วย
จริงจังแต่ไม่จริงใจค่ะ
อ่า
เนยไม่จริงใจค่ะเนย
อะไร
สาบานด้วยกระโถน
ทุกคนก็เห็นแบบว่าเรา พัฒนาด้วยแล้วก็
ใช่
จริงๆ ถ้าไม่ได้จะพูดแบบชมตัวเองเราก็เป็นเหมือน
เออ
อ่ะพูดยังไงดีก็อยู่ระดับแบบแถวหน้าหน้าของวงใช่ไหมล่ะเออมันก็คือเราก็ทำเพื่อวงกันแบบในทุกๆด้านแล้วที่เราจะทำได้
อืม ใช่ มันเหมือนไอ้การที่เราไม่รู้จักรุ่นพี่ตั้งแต่แรกคือมัน
ไม่
เฮ้ยไม่
ไม่
เกี่ยว
มันไม่เกี่ยว
เกี่ยวคือเราเข้ามายังไงเราก็ต้องแบบทำความรู้จักกับองค์กรอยู่แล้วคือเอาแค่ตอนเนี้ยเรารักวงแค่นั้นพอ
แล้ว ก่อนสมัครเราก็รู้จัก
อืม
แต่บอกว่าพวกเรารักวงทุกคนค่ะแล้วก็ทุ่ม่เท
ใช
และพยายามจะผลักดันให้ บี เอ็น เค ไปอยู่ระดับแนวหน้าเกิร์ลกรุ๊ปของประเทศให้ได้
ว้า
ยอ
แต่กว่าเราจะมาถึงตรงเนี้ยเราก็โหเสียน้ำตาไปเยอะมากเลยนะพวกเราแบบว่า
ว
ใช่แต่ได้ยินประโยคนี้เราเสียใจนะพูดจริง ค่อนข้างค่อนข้าง hurt นึงก็เลยอยากจะแบบมาพูดเปิดใจ
ใช่ใช่ใช่
จริงๆไม่เสียใจนะ
โกรธ
ทำท่าเด็กโกรธดิเด็กโกรธเด็กโกรธ
โกรธ เด็กโกรธ
เออมาโกรธแล้ว
ทำหน้าเด็กโกรธนี่ทำหน้าเด็กโกรธ
ถ้าขมวดคิ้วมันจะกลายเป็นเด็กเครียดต้องแบบ
ทำไงอะ
ต้องทำไม่ได้ต้องไม่ขมวด
ต้องให้เขา
โอ้ยได้เครื่องบินด้วยเลย
อ่า
อ่า ทำหน้าเด็กโกรธนี่
ไป
ทำไมเด็กกดต้องแก้ไหนถอน
ทำไง
ต้อง
ต้องกำมือแบบ
ตา
ต้อง
แน่นๆ เหมือนใคร
หน้าสั่นหน้าสั่น
ไม่น่าใช่ไอเลเบลปะ เหมือนเลย
โกรธแล้ว
แต่มาอยู่วงเนี้ยคือแบบเสียน้ำตากันเยอะมากจริงนะ
มาก
คือเยอะแบบ แต่ว่ามันก็เหมือนแต่ละครั้งที่เราเจอมันก็แบบทำให้เราโตขึ้นปะ
มีอะไรทำร้าย
ใช่
แบบแต่ละ
จิตใจ กลายเป็นคน sensitive มากขึ้นใช่ไหม
ใช่
ใช่คือแต่ก่อนไม่ค่อย
นี่นี่
นิดนิดหน่อยหน่อยๆ
ร้องไห้
จะเล่าเรื่องตลกมากคือพี่อะเล่นเกมเกมหนึ่งที่มัน
คือแบบร้องไห้
เออ
เหมือนเป็นแบบคล้ายๆสลับสลับดอกไม้สลับผลไม้อะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่าเกมนั้น
แล้วมันก็จะเอาดาวที่ผ่านแต่ละด่านอะ
อ่า
ไปสร้างสวน
อืม
แล้วพี่จะติดเกมนั้นมากเลยใช่ไหมแล้วมันจะมีตัวละครตัวหนึ่งในเกมนั้นเนี่ยที่เขาจะเป็นเหมือนพ่อบ้านที่คอยจัดการสวนของเรา
อ่า ชื่อ
ชื่อว่าออสตินอ่ะไม่ใช่
สตีเฟน สตีเฟนสตีเฟน
เออฮะ
เออเออไม่เป็นไรบอกชื่อได้หรอมั้งเขาชื่อออสตินแล้วเหมือน เกมมันก็จะบอกเราว่า you อะสามารถแบบ touch ที่ตัวออสตินอะแล้วมันจะเหมือนพาเราไปดูว่าออสตินใช้ชีวิตยังไงบ้างแบบ
อ่
อ่
ดูแลสวนให้เรายัง
า
า
ไงบ้างอะไรอย่างงี้เราช่วงนั้นคือแบบเครียดหรือ sensitive อะไร
ก็เลยไปคุยออสตินนะ
ก็เลยไปดูออสตินใช้ชีวิตร้องไห้
เออ
ร้องไห้ ร้องไห้เพราะว่าแบบรู้สึกว่าเขาจะเหนื่อยไหมอะไรอย่างเงี้ยคือพี่
อ่าสงสารเขาอย่างนี้เหรอ
เขาแต่งสวนเหนื่อยไหมพี่เล่นเป็นพันด่านไงอยู่คือทั้งชีวิตอยู่กับอีเกมนี้แหละค่ะแบบเล่นเป็นพันด่านกับออสตินเนี่ยก็คือเหมือนทุกวันจะเจอออสติน
ใช่ใช่
เออ
ใช่แล้วคือเหมือนว่าแบบ สมมติเรากดให้เขาไปสร้างอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเขาก็จะคอยไปสร้างให้เราแล้วดูแลเราเลี้ยงหมาอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าแบบ
เขาจะเหนื่อยไหมเหรอเออ
เขาต้องเหนื่อยมากเลยเขาจะเขาเหนื่อยให้เราขนาดนี้
แต่ก่อนกว่าออสตินจะเหนื่อยให้เราเราต้องมีดาวให้เขา
เออ
เหนื่อยเราอีก
แล้วพี่ก็ร้องไห้ว่าแบบเขาต้องเหงาแน่เลยเขาไม่มีเพื่อนเลย
โคตรตลกอ่ะ น่ารักอ่ะ
เป็นคนร้องไห้
เหมือนเหมือนเป็นโนอ่ะเหมือนเป็นโนอ่ะ
เออ เห็นเป็นโนแล้วร้องไห้แล้ว
เอ้ยวันนั้นที่ ที่เป็นโนพังป้าป้าเคยเล่าให้ไปให้คนอื่นฟังไง
ใช่ใช่ไออันนั้นในไอ
ใช่เล่าละเองในในไอ
ตอ
จี
ใน
รี่
Story
อ่าอ่า
อ๋อ ก็คือเกิดมาแก้วไม่เคยเห็นเปียโนพังแบบ ก็คือรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เราผูกพันใช่ไหม
อืม
อ่าอ่าแบบ
มันเหมือนเป็นอย่างหนึ่งที่อยู่ด้วยกันมานานเลย แล้วเหมือนพอเห็นคีย์มันขึ้นมา
มันโดนคนงัดป้ามันพังแล้วมันดีด
มันมันอารมณ์เหมือนแบบ
ทำไมเขาไม่ดูแล
เหมือนอารมณ์เหมือนเพื่อนเราโดนต่อยมาแล้วแบบหน้าเขาเบี้ยวอะไรประมาณนี้
อะไรเงี้ย เออเออ
เฮ้ยคือพี่คิดขนาดนั้นเลยนะแบบมองไปที่มันแล้วแบบคีย์มันเบี้ยวออกมาแล้วพี่เสียใจอ่ะแบบเหมือน
เออ
หน้าเสียมาตอนจับแล้วอย่างเงี้ยแล้วอย่างเงี้ยคือ ป้าก็แบบ หน้าเครียดๆนั่งกดแบบนั่งดูนั่งดูคือนี่อยู่
อืมแต่ว่าเห็นแบบหน้าน่ะ
ไอ้ไม่
ข้างๆแบบเป็นไรแบบ
ไอ้เราก็นึกว่าแบบซึ้งกับบทเพลงเลยแบบ
ปลา
ไม่เป็นโน
เอ้ยเปล่าเปียโนมันพัง
แล้วครูก็ไปก็ครูแมนก็มาถามว่าเนี่ยมันใช้ได้ไหมอะไรเงี้ย
โอ้มันพัง
แล้วเหมือนครูเขาบอกว่ามันพังเพราะว่าตอนขนน่ะเขายกแบบเอาคีย์
เขายกผิด
ใช่เขายกคีย์ขึ้น
แล้วพี่ยังไม่เข้าใจว่าแบบ
อืม
เออเออมันมีข้างใน ไม่เขาอาจจะไม่รู้ไง
เออนั่นแหละแล้วพี่ก็เสียใจมากอ่ามันเป็นเป็น
ก็เดี๋ยวป้านะคะจะ
ก็คือที่ตู้ปลามันมีแค่พี่คนเดียว
อ่า
ก็เป็นคนเดียวที่
เออ
แต่ว่าเออก็เป็นพี่หลักๆอะที่เล่นเปียโนแล้วพี่ก็รู้สึกว่า มันก็เป็นส่วนหนึ่งของเรา
ก็นั่นแหละป้าจะยอมเก็บหอมรอมริบนะคะซื้อ
เออ งั้นก็ให้
ซื้อเปียโนใหม่ให้บริษัท
ซื้อเปียโนเข้าตู้ปลา
ให้บริษัทหักเงินเดือนป้าไปทำเปียโนเลยได้ปะ
ผ่อนผ่อนเปียโน
แล้วให้เงินหักเงินเดือนป้าไปเลยอะ
ขอสักแบบศูนย์เปอร์เซ็นต์ยี่สิบเดือน
ผ่อนโบเซนออฟเฟอร์สิบล้าน
ได้ ใจเย็นขออีกรอบใครทำหนู ครูแก้วเซนซิทีฟใครทำหนู น้องแหนมมิลินน่ารัก
พูดถูกพูดดี
ดราม่าหนุ่มจืดเล่นเองชงเองหนุ่มจืด อ่ะเพจหนุ่มจืดปะ
หนุ่มจืดคือใคร
หนุ่มจืดที่หน้าเหมือนเต้าหู้อ่ะ
เฮ้ยตาคนนี้ชื่อไอเขาคามีออนอุ๋งใช่ปะแต่มาเมนว่ามือแก้วนิ่มมาก
อ่า
เอาแล้วโดนเทน
ก็ถ้าจะเห็นก็ เออ
ไม่ไม่ไม่ได้เห็นสร้างสร้างกระแส
เปล่าหรอกก็
แค่โดนตกเฉยๆแค่โดนป้าตกไปแล้วเออ
ไม่ก็แบบโดนป้าตก ก็อย่าลืมนะคะวันที่สิบแปดพฤศจิกายนอย่าลืมมาจับ
ได้สิบเหรียญแล้ว
ไม่อยากเก็บเหรียญบ้าง
อย่าลืมมา
เฮ้ย
เอาเอาเอา
แบตแบตเหลือ
ฮะ
เอาเอา
สิบห้าเปอร์เซ็นต์
เอ้ยเอ้ย
ชาร์จดิชาร์จ
ไม่แต่แต่ตอนนี้ว่าตอนนี้ห้าโมงห้าสิบสองคือเราต้องเลิกไลฟ์ตอนกี่โมงหกปะ
อืมอีกแปด
อ้าวเหรอ late นิดนึงไม่ได้เลยใช่ไหม
อาเลทให้สองคนนี้หน่อย
เลท
ไม่
เพราะว่า
ไม่ไม่
ไม่
ไม่เอาไม่
ไม่ใช่ไม่ใช่ต้องรีบไปเรียนเออ
อ๋อ บอกเขารีบไปเรียนนะคะ
หนุ่มจืดคือใคร
เพจเพจ
ใครละคน ผู้บ่าว
มือพี่เนยหยาบมาก
เฮ้ยเฮ้ย ไหนอะ
เห็นแม่ไก่อยากโดนพินดุเรารักมิลินขอด้วยสิอยากโดนตบไม่ได้เห็นแค่แตกลาย
ขอขออะไรอยากโดนตก
ง่ายนะก็โอเคแหละก็เข้าใจ ย ดึงมาป้าแก้วทำไมแก้มต่อเวลาหน่อยควีนถึงผม จะไปจับมืออุ่มกับโอบ อ๋อออุ่มอบนะ
อยู่มาตั้งนานแล้วสองอย่าง
เตรียมบัตรไว้จับมือ โอเค พอใกล้จบเวลาแล้วเราก็จะมาให้แต่ละคนนั้นได้ตกแฟนๆของเนย
ฮะ
เพราะนี่มันวูฟเนยอะ
ตกไม่ได้
ไม่อ่ะไม่ได้ตก
ปวดหัว
ก็ feel แบบเชิญชวนให้มาจับมือวันที่สิบแปดพฤศจิกายน
อ่ะจะมีงานจับมือเหรอ
ใช่
ใช่สิบแปด
ดูหน้าคุณอ่าว
คือรู้ทุกคนรู้พร้อมเพจหมดรู้รู้พร้อมแฟนคลับ
จะมีงานจับมือเมื่อไหร่
ไม่ลง
ฮะ
ฮะ เออ ได้เลยก็เดี๋ยว
อ๋อ
เริ่มจากเนยก่อนเลย
ให้ทำอะไรเนี่ยอ๋อวันจับมือใช่ไหม ค่ะก็จับมือวันที่สิบแปดใช่ไหมคะ ถ้าสมมติว่าแถวออนแถวพี่แก้วแถวเรื่องอะไรเงี้ยมันยาวไปก็มาต่อแถวเนยก่อนก็ได้
โหโห
<laughs> มาต่อแถวเนยก่อนก็ได้ค่ะ
เนยก็รู้ว่าพี่อะเครียดเรื่องงานจับมือขนาดไหนเนยยัง
โอ้
โอ
จะมาแย่งคนในแถวพี่อีกเหรอ
้ เออ เนยอ่ะแกก็รู
เอ้ยเอาจริงๆอ้ยากอยากให้มาเพราะว่าคือมันก็เออมันสำคัญมากเลยอะ
ใช่มันสำคัญ
ทุกคนแบบ
สำคัญกับอนาคต
มันมันสำคัญกับอนาคตของพวกเรามากๆเลยนะคะ
พอๆกับงานเลือกตั้ง
มาเถอะค่ะ
หรือว่ารวมพลังกันกระจายกันไปจับมือให้เราเท่าๆกันก็ได้ค่ะ
ใช่ มาเนี่ย อ่าจับกี่ใบเรามีกี่คนหกคนใช่ป่ะจับพวกเราหกคนเลยก็ได้ค่ะ เข้าใจไหม เย้มีคนบอกเดี๋ยวมาหาชาลาลายหมดเลย ดีมากค่ะแคปไว้แล้วนะ
ชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่ออะไรผ่านไปแล้ว ใกล้แล้ว อย่าลืมมาหาเรานะคะวันที่สิบแปดแล้วก็จะมีไลฟ์
มินิคอนเสิร์ต
มีมินิคอนเสิร์ตด้วย เปิดเปิดตัว
หืม
เปิดตัวชุด เอ้ยจะได้เห็นชุด costume ใหม่เราด้วย
อ่ะแล้วเราใส่เปล่าหรือให้
หมายเห็นตั้งแต่ เอ็ม วี
นายคิดว่าใส่นะ
เห็นชุดเฉย
นายคิดว่าใส่
ใส่ชุดใหม่
ๆอ่ะเหรอ
ไป งั้นต่อไปไปให้พี่แก้วฝากงานนะคะอย่าลืมนะ
พอดีว่า เอาให้ออนออนก่อน
อ๋อให้ออนก่อน อย่าลืมมาจับมือในวันที่สิบแปดนะคะ ต้องมานะคะ บายค่ะ บังคับเนี่ย บังคับต้องมาค่ะ
ไอโย ก็เนื่องจากว่า งานจับมือที่จะถึงนี้ มันสำคัญกับพวกเรามาก เรียกดราม่ามากเลย มันสำคัญพอๆงานเลือกตั้งเลยเพราะว่าเขาก็มีส่วนเผื่อซิงเกิลที่สามอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะเอา record เนี่ยในจำนวนการจับมือในเออนั่นแหละ
ทุกคนก็รู้แหละว่ามัน
ใช่ทุกคนก็รู้ก็มันก็มีความเครียดอยู่บ้างว่าอ่าจะมีคนมาจับมือเราไหมหรือว่านั่นแหละค่ะก็ชีวิตของอุ๋งก็ฝากไว้ที่
เมื่อกี้แม่เนยโทรมานะคะ <laughs> เป็นความผิดแม่น้องเนย แล้วก็สำหรับน้ำหนึ่งนะคะ ไม่มีอะไรสักน้ำหนึ่งก็เครียดอยู่
อ่าเดี๋ยวแถลงอาป้าเลย
อ๋อไม่มีอะไรอ๋อแล้วสำหรับ
อ่าอ่ะ
คลิปที่แก้วกำลังจะเล่นเปียโนใช่ไหมช่วงนี้ก็อยากจะเล่นเพลงพระราชนิพนธ์
อืม
แล้วทุกคนก็สามารถคอมเมนต์มาได้ว่าอยากจะฟังเพลงอะไรมากที่สุดนะคะเผื่อจะเอาไปแบบเล่นแต่ว่าต้องใช้ระยะเวลาซ้อมนิดนึงนะ
อืม
เอาพูดเลย
พูดเลยเหรอค่ะในวันที่ในวันจับมือที่สิบแปดนี้นะคะก็มาจับมือมาให้กำลังใจเพื่อนๆกันเยอะๆนะคะอ่ามาจับมือกัน <laughs> อะไรนะแป๊บนึงนะคะรีเลย์ <laughs> ไลน์บิน
ดีเหรอ
ไม่ไม่ไม่
ก็มาจับมือว่าพวกเราทุกคนชนะได้
ใช่ก็ของน้ำหนึ่งมันคือตอนนี้มันมีเรื่องอะไรมาแบบ
เดี๋ยวค่อยรอประกาศจาก Official
ใช่มันมีตอนนี้มันมีมันมีเรื่องอะไรมาเยอะแยะเลยคือเหมือนถ้ามันพูดได้ไม่ได้แล้วเออก็งั้นเดี๋ยวรอติดตามกันนะว่าจะมีอะไรไป
ทาง Official ทาง Official
อ่าเดี๋ยวรอติดตามทาง Official นะคะเออ
บอกเลยว่าชุดของพวกเรา
แจงแวงแจงแวง
แสงแวงมาก
อ๋อวันที่สิบแปดพวกเราก็ได้ใส่ชุดเต็มชุดใหม่เป็นครั้งแรกด้วยใน เอ็ม วี อ๋อไม่รู้หนูไม่รู้อะไรทั้งนั้นแหละค่ะ
มีมีคนกระซิบมาแต่ว่าพวกเราก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง
วันจับมือวันที่สิบ ใช่พวกเราไม่ค่อยรู้เรื่องว่าวันที่อะไรมันยังไง
มันเหมือนเราวันนั้นจะเป็นเป็นวันที่ใส่ชุดขึ้นคอนครั้งแรกเออ
ต้องถามวงใน เอาเลยค่ะอ๋อใส่ชุดครึ่งคอน
มินิคอน
มินิคอนครั้งแรก
ใส่ชุดแสดงครั้งแรก
เออ
ให้แม่เติมชาไหมครับ
อ่า
ไม่เติม
ค่ะ
ค่ะขึ้นคอนครั้งแรกก็รอติดตามชมทาง Official นะคะ
มากันเยอะๆนะคะ
โอเคงั้นก็ปิดท้ายด้วยพี่สองคนเลยกันไหม
ทำไมอ่ะ
เพราะว่ามา
อ้าวคือมาสายต้องปิดท้ายอย่างเงี้ยเหรอ
ก็เนื่องในโอกาสที่พวกเรามาสายนะคะพวกเราก็เลยจะได้ปิดท้ายไลฟ์
ใช่
เออเราพูด
โอเค
เอาเอา
อะไรผิดพลาด
ไม่ต้อง เอายัง
อ่ะอ่ะบ๊ายบาย
ตอนนี้ก็ได้เวลาดีถีขึ้นปีใหม่เอาไม่ใช่
ปีใหม่อะไร
ตอนนี้ก็ได้เวลาหกโมงแล้วนะคะ พวกเราก็ต้องไปทำได้บอกเขาป่าว่าไปไปจะไปไหนต่อ
ทำภารกิจไปเรียนไปเรียนญี่ปุ่นต่อ
อ๋อ ไปเรียนต่อนั่นเองนะคะ
ไปเรียนต่อ
เรียนต่อต่างประเทศนะคะ
เรียนต่อต่างประเทศ
ฮาซิเมะมาชิเตะ
สุมิมาเซมโอยาสุมินาไซ
พูดไปนี่ไม่รู้นะแปลว่าอะไร
เขาบอกจะไปทำวัดเย็น
ไซโยนารา
ทำไมทุกคนแบบชอบให้ดุอ่ะ
ก็มี มี
น้ำหนึ่งน้ำหนึ่งเสียงปลุกน้ำหนึ่งพูดว่าอะไรอ่ะ
ตื่นตื่นจะตื่นไม่ตื่น
ไม่กล้าฟังเสียงไม่ไม่ตอนตอนที่แก้วอ่ะเห็นคนแชร์เสียงปลุกแก้วใน
คือตอนนั้นน่ะ อ่า ใน
อืม
ทวิตเตอร์ใช่ไหม
ทวิตอ่ะฮะ
ขนลุกไหม
ไม่ได้ขนลุกไม่ดู
เฮ้ยเหมือนกันไม่ฟัง
เออไม่ฟังเหมือนกัน
ตอนนั้นมือไปกดลั่นแล้วฟังแล้วแบบ
แบบพูดอะไรก็คือออนฟังนะแต่แบบทำงั้นไปได้ยังไงอ่ะ
อืม
ไม่แต่ตอนพูดเฉยๆนะเพราะว่ามันพอพี่พูดตามสคริปต์เป๊ะเลยแล้วพี่ก็แบบ
เออ
ตื่นตื่นตาก็มองสคริปต์ใช่ไหมแล้วก็พูดแบบตอนนี้แก้วมาปลุกแล้วนะคะ
อ่าอ่าอ่า แต่ของหนูอะคือตอนนั้นคิดว่ามันหวานแล้วนะแบบนึกว่าแบบอ้อนแล้วอะแต่พอมาแบบ
เออ ฟังของคนอื่น
คิดว่ามันแบวแล้วอะไรเงี้ยพอตัวเองได้มาฟังของตัวเองอะคือแบบ เหมือนไปกระชากเขาลงจากที่นอนอะ
ของน้ำหนึ่งพูดว่าอะไร
เออ
อะไรอะ
มันมีมันมันมีกี่เลเวลอะ
ก็ตามสคริปต์เลยอะ สิบโอ้เยอะเลยอะ
ไม่ไม่หมายถึงว่ามันมี rare
อ่ามันมีสาม
อ๋อ
มันมี rare แล้วอะไรอีกนะ super rare
เออ
อ่า
very rare
มีเดียมแรมีไหม
อันนั้นเนื้อไหม
กลัวเขาจะ
อะไรอะ อะไรเหรอ
ไม่มีชื่อออนโอเค
โชว์โชว์ เพราะฉะนั้น คนนี้ก็คือออสตินนะคะ
ออสตินที่ป้าแก้วสงสาร
ไม่ป้าแก้วนี่คือสเปคป้าแก้วอะค่ะชอบออสติน
นักหนา ไหนเอามาดูดิพูด
ชอบคนแบบ
ชายในฝันของป้าแก้วดึง
หัวถึงไปถึง
ที่ทำให้ป้าแก้วหวั่นไหว
ร้องไห้เลย
จริงเหรอคือคลิกแล้วดูได้อะ
เออมันก็จะใช้ชีวิตไปเรื่อย
อุ้ยเขาไปอยู่ด้วยกัน
เอ้ยเขาอยู่ด้วยกันน่ะ
โอ้
เขามี meeting
มีหน้าเช่ไม่ยอมรับ
ตอนนี้เขามี
แช่ไม่ยอมรับ
โทรศัพท์
meeting
โทรศัพท์
มีหน้าเช่ไม่ยอมรับโทรศัพท์
ๆมาตอบไลน์อยู่หนึ่งอันแล้วก็
อ่าแล้วก็หาย
แล้วก็หายไปเลย
หายไปเลย
ปิดเน็ตแล้ว
ใช่ใช่ใช่ไม่ค่อยมีเน็ต
เราไป
อ๋อนี่ก็เริ่มมีคนมาขอเพลงแล้ว
ได้เลย วันนี้เราร้องเพลงได้ปะ
ไม่เป็นไรเพราะว่าเดี๋ยวแก้วก็จะเล่นตามใจแก้วนะคะถ้าเกิด คุณหมีสู้ๆนะคะ
ครับผม
spoil หน่อย spoil อะไรอ่ะอยากรู้อะไรเดี๋ยวบอกเลย
spoil
นี่เดี๋ยวจะ spoil เสียงปลุกให้ฟัง
ตื่นตื่น
มีเรื่องแล้ว
ไฟไหม้
ไปไหม
ไฟไหม้
มีด้วยเหรอมีด้วยเหรอ
ไฟไหม้ ไม่มี
แต่รู้ว่าคือของพี่อ่ะพี่ไม่ฟังใช่ไหมแต่ว่าของคนอื่นพี่ฟังนะ
เนยไม่ฟังเนยไม่กล้าฟัง
มีของจิ๊บที่แบบโลกจะแตกแล้วอะไรสักอย่าง
เออ ฮะอะไรนะคะ บอลเตะแล้วเหรอคะ โอเคค่ะงั้นเรา
เราต้องจินตนาการว่า
เลิกไลฟ์กันแค่นี้นะคะ ไปดูบอลกันเย่
เอ
อะ
อ โอเค bye bye
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถึงว่าถึงไลฟ์วันนี้จะไม่ค่อยมีสาระนะคะ
ใช
แต่ก็
่
อยากให้ทุกคนแบบเหมือนเข้ามาแบบเป็นส่วนหนึ่งบนโต๊ะอาหารนี้กับเรา เหมือนได้มานั่งเมากันกับพวกเราชาราไลน์นะ
เพราะเราก็เมาประมาณนี้อยู่แล้ว
ใช่
แต่จะรุนแรงกว่านี้นิดนึง
จะรุนแรงกว่านี้
รุนแรง
จะรุนแรงเร็วร้าย เอาเนาะ
ที่จริงพี่ก็อยากมา
ตอนนี้ก็ได้เลิก
กำลังหาว
ก็ได้เลิกงามยามดี
เปล่าตอนนี้เช็คเช็คข่าวสารบ้านเมืองอยู่นะฮะ
เช็คออกข่าวสารบ้านเมืองเหรอคะ
ใช่ค่ะ เช็คเรตติ้งนิดนึงอ่ะ
เช็คเรตติ้งตะดิงตะดิงดิง
ติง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 
อ่ะงั้นเราลากันแค่นี้นะคะ เพราะว่าตอนนี้ได้เวลา ไปร่ำเรียนเขียนอ่านกันแล้ว บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
มาสายยังรีบไลน์
เฮ้ยเลย อ่ะในกดปิดเลย
อ่ะ
บาย
โทรหาแม่ด้วยนะ
ได้โทรหาบายบายค่ะ